มีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนศรขึ้นไปบนโทเวย์ คือขึ้นโทเวย์มันก็ไม่ได้อยู่แล้วอะ
ครับ
แล้วไหนจะย้อนศรอีกแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโทเวย์น่าหวาดเสียวจริงๆครับ อ้าวงานนี้รถยนต์ต้องหลบนะครับถึงแม้ว่ารถยนต์เนี่ยจะขับมาถูกเลน
ฮะ
ถูกทางถูกต้องก็แล้วแต่แต่ว่า เอาละมอเตอร์ไซคันนี้ขึ้นมาได้ยังไงก่อนย้อนศรเนี่ยตั้งแต่โน่นดินแดงสุทธิสารลาดพร้าวไปจนถึงรัชดาภิเษก
ครับ
ก็ใช้ชีวิตอยู่บนโทเวย์ที่ย้อนศร พอสมควรเลยนะครับระยะเวลาเนี่ยแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย ไม่ได้ชิดซ้ายนะ
ฮะ
ไม่ได้ชิดซ้ายคือหลบรถนะแต่ไปอยู่ในเลนที่รถเนี่ยจะต้องวิ่งมาแล้วใช้ความเร็วด้วย
โอ้โฮ
เนี่ยคุณผู้ชมดูสิเอายังไงดีเนี่ยอ่ะจอดนะอันนี้ตรงเนี่ยตรงบริเวณนี้เนี่ย
นี่
จอด แล้วอันเนี้ยเมื่อกี้ตั้งหลักเสร็จปุ๊บ
กลับรถเลย
ก็ไปต่อ
เออ
นะครับไปต่อรถก็มาเอาจริงๆถ้าคนมีสติเนี่ยจะไม่ทำอะไรแบบนี้เห็นความผิดปกติไหม รถเนี่ยตัวเองขี่แล้วสวนทางกับรถทุกคันเพราะฉะนั้นตัวเองอ่ะอยู่ผิดฝั่งอยู่ผิดที่ด้วยเพราะว่าทางด่วนโทเวเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไม่ได้นะครับอ่ะทีนี้หาทางลงหน่อยดูซิ
ฮะ
ตอนนี้เขาหาทางลงอ่ะ ภาพตรงนี้แหละ จุดบรรจบแล้ว ยังไงนะไปอีกเลนไปอีกฝั่งดีกว่า
เออ
ทีนี้จะลงแล้วจะลงแล้วตัดมาแบบนี้เลย
โอ้โฮโอ้โฮ
ตัดมาแบบนี้เลยนี่โอ้โหรถเห็นไหมฮะเปิดไฟกระพริบเลยแล้วก็ จะลงแล้วจะลงไอ้ตรงเนี้ยมอเตอร์ไซค์มันได้แล้วไงใช่ไหมครับแต่ทีนี้ก็จะลงยังไงอ่ะสวนทางกับชาวบ้าน
เออ
อยู่ดีพี่ครับคือลักษณะการขับขี่ของพี่เนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยนะครับอันนี้ไม่ได้ชื่นชมนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตำรวจ ก็ตามไปจับนะครับคนขี่มอเตอร์ไซค์ชื่อว่านายบุญทันทีนี้จากการตรวจสอบแล้วเนี่ยปรากฏว่าไปเป่า แอลกอฮอล์กันหน่อยไหม
อืม
เนี่ยครับอ่ะลองให้ดูนะเป่าแล้วมันจะขึ้นเท่าไหร่ยังไงครับ
ขยับมา นั่งเป่าสบายไปมั้ง ไม่ต้องจับ จะอมแล้วก็เป่า เป่าดีๆ
ยังไง
โอ้โห243 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนี่ยครับโอ้พี่ครับน่ากลัวมากนะเอาจริงห่วงความปลอดภัยของพี่บุญทันนี่แหละ
อืม
ชื่อนี่ก็คือบุญทันยังมีบุญอยู่นะเนี่ยนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเมามากๆเลยอ่ะแล้วเจ้าตัวก็สารภาพครับว่าคือไปทำธุระ เสร็จปุ๊บก็ดื่มจริงดื่มเหล้าดื่มเบียร์นี่แหละแล้วจะกลับบ้านที่ปทุมธานีกลับไม่ถึงครับเพราะโดนจับซะก่อน
ฮะ
นะครับเอาละ การขับรถเมาด้วยขึ้นทางด่วนแบบนี้ด้วยนะครับโดนส่งตัว ฟ้องศาลแขวงดุสิตเรียบร้อยศาล สั่งตัดสินคือจำคุก4 เดือน
ฮะ
เปลี่ยนเป็นกักขัง4 เดือนกักขังก็คือไปขังตามสถานที่ที่เดี๋ยวกำหนดกันอีกทีนึง
ครับ
อาจจะอยู่ที่บ้านหรือว่าอาจจะต้องให้กำหนดมารายงานตัวโดยตลอดเนี่ยนะครับแล้วก็ตอนนี้ไม่ให้ขี่มอเตอร์ไซค์ริบรถมอเตอร์ไซค์ของกลางไว้ก่อน
อืม
ทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือเพื่อความปลอดภัยของตัวของพี่เองนะครับ
ครับ คำถามคือส่างหรือยังครับพี่
เรียบร้อยแล้วแหละเพราะโดนยึดรถไปแล้ว
โอ้โฮ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ